เอามือไหนล่ะเอามือปีใหม่นี่ล่ะเพิ่นว่า อาตมา ว่าบ่ได้แล้วปีใหม่มันยากไปปีใหม่ว่ะวันที่หนึ่งไผก็สิเอาวันที่หนึ่งที่หนึ่งพระผู้เดียวเว้ยว่ะ ที่หนึ่งที่สองนี่น่าเพิ่นว่า บ่บ่ว่างอาตมาว่าวันที่หนึ่งที่สองมันบ่ว่าง มีงานอยู่วัด กิจนิมนต์บ่สะดวกคนไปคนมา แล้วก็บอกไปเพราะเราคือกัน <laughs> โอ้ย ไอ้คนหูหนวกไปคุยกันคนละเรื่องเลยเอาแต่ใจเนอะ เขาบอกไปยังไงก็ยังคือเก่าอยู่เว้ย เออเว้าเหตุเว้าผลไปก็วันที่หนึ่งนี่นะอาจารย์นะสองนี่อาจารย์ ข้าหน่อยพอแห้งอะเดียวเพิ่นว่าไปจังไดล่ะเบิ่งที่ละเพิ่นว่าเขาจอเพิ่นว่านี่ หัวน่ะสองสามหัวน่ะนี่เพิ่นว่า เขาจอจอให้ยังล่ะวะ เขาจอทายหยังบ่นี่เพิ่นฟอกหยังบ่นี่ เออฟอกเลือดฟอกลมอิหยังบ่นี่ มันฟอกจังได๋เราก็อธิบายไปนะอาตมาก็งึกหัว โอ้ มันบรรยายว่า เออบรรยายฟังไปนอนโรงพยาบาลก็มีทอยังสองทอนี่จังได๋พุ่นน่ะเบิ่งมันไหลเพิ่นว่า บอกไป เบิ่งตาเราเหลืองเบิด มันบอกไปนำ หน่อยจักสิฮอดไสเพิ่นว่าห่วยคือบอกไปแนวนั้นว่า จังว่าจะเฝ้าเฮ็ดบุญเพิ่นว่า เฮ็ดกับมื้อใหม่ว่ามื้อนี้มันบ่สะดวกว่าซั่นดอกเอามันเลยปีใหม่ไปพุ่นล่ะ ลูกหลานสิมาเพิ่นว่าช่วงมื้อนี้เพิ่นว่า เออ พอดีเพิ่นว่ามื้อนี้มื้อดีเพิ่นว่า เออ เว้าไปจังได๋บ่โดนเลยเว้ากัน เรื่องที่สองนี่ล่ะเพิ่นว่า โอ้ยก็โดดเบิดหลายเลยคือกัน หูหนวกก็มันตีหนวกได้มันหนวกอีหลีนะนักเรียนก็ได้ยินอยู่นะ เออ เว้าคือสิบ่มาแล้วตามมาก็ได้เฒ่ายายก็บ่แห้งเดียวสี่ขาแล้วเพิ่น <laughs> ห่วย เป็นหยังล่ะวะโซ่อีกแล้วเพิ่นน่ะ โอ้ เลยยอมเราตัว เกือบมันบ่ได้มาคือกันแล้วก็ได้ ตั้งใจไว้ว่าปีใหม่สิบ่รับงานไผอะนะ เมื่อยอยู่ แต่อยู่วัดก็ห้องก่อแล้วเมื่อเช้านี่ มีไม่ออกพอก ทั้งบ้านเฮาแน่บ้านอื่นแน่มา ทำบุญนะปกติ มื้ออื่นนี่เขาก็สิมาอยู่เด้ก็ยังก็โทรมาอยู่ มากับป้าถิ่มตัวรับปากไว้ทางแล้ว มาถึงกรุงเทพมายามพวกเคยมาบวชนำ ให้ปู่เฝ้าวัด ปู่กับพ่อปู่ได้เดี๋ยวนี้ปู่ก็เต็มโตแห้งสองนี่ เขาก็บ่กินนางบ่อยาก เขานี่มันมันสันเขาเลยเซย เขาไว้ให้ให้บ่เลือกเอาไปสันเอาไปไว้สันอยู่กุฏิเด้อว่า เอาไปก็เอาไปไว้ซื่อบ่สันโอ้ที่มันท่าทางเลยเท่านี้ว่า เมื่อยที่หวานตาโกนเขาโกนเขาสองเสมอนี่ จ้อยเร็วผู้เฒ่าบ่กินเขา กินได้สามคำเพิ่นว่า อิ่มหมดนะ ย่าง โอ้ นอนก็บ่หลับบัดนี้ จังว่า ปีใหม่ เบิ่งนอนนั่ง พิจารณา อาหารไม่ออกเอาไปทำบุญได้หลายปีใหม่แล้วบ่สนเลย จะพิจารณาเท่านั้นก็ได้ ให้เฝ้าวัดให้ก็บ่ ในเรื่องในราวได้ต่อไป บ่หัวซายังเอาไปเอามามันเฒ่าเมื่อยเด้บ่อยากเข้าอยากหน้าโม่ แต่ก่อนอยาก อยากนำหาอยู่หากิน เราว่า ย่านแต่บ่พออยู่พอกิน สมัยตะกี้ว่าเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าเป็นพระก็ตามส่วงยังบ่ทันเฒ่า หาบิณฑบาตเสมอเสมอยากหาอยู่หากิน เออบ่ไปก็บ่ได้กินบ่ได้ฉัน ลงไปมาบัดนี้ยากนำกินบ่ได้บัดยากนำมันบ่อยากบัดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดมันสิอยากบัดนี้ ลิ้นนี่มันบ่มีรสมีชาติได้เด้เราว่า บ่อยากหยังเราว่าเฮ็ดจั่งใดอยู่นะมันสิดีปานใดก็ตาม ของไม่ออกปออกไปทำบุญดีๆจงไว้ปู่เด้อว่า เออผู้เฒ่าว่า ในบาตรก็บ่ต้องสันดอกมันเฒ่าแล้วว่าสันแต่ถ้วยโลดว่ายังแซ่บๆกินเข้าไปว่า บ่ได้คือเก่ากินได้ซ้ำเก่า อืมเฒ่ามา นอนนี่คุณแล้วตีหนึ่งตีสองอักอักอักอยู่ บ่หลับได้เพิ่นว่า เออเฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่นั่งนั่งกับนอน ย่างกับพ่ออัน ก่อยๆคือเด็กหน่อยนะตอนแตะตอนแตะมา ถ้ามันถ้ามันสู้ก็คือสิล้มนะเนี่ยมองสอง ผู้เฒ่าอ่ะ เรื่องว่าโอ้ย มันสอนมาสอนทำ เออเรียกว่าพ่ออินทาไปตื้มให้มือนั้นโอ้ยพ่อนี้พ่ออินทาบ่บวชก็เป็นคือกันตัวนี่วะ บ่เลือกแต่พระเด้อว่าโยมก็เป็นแห้งเป็นแห้งเท่านี้ ไปถ่ายเลือดอยู่ประจำฟอกเลือด <coughs> อืมเสียงก็ฟาวเพราะเสียง ปูกับฟาวกันนี่เสียงดังๆแต่ก่อนโอ้ยโบโวบ่ต้องใส่เครื่องขยายนั่นเราเบานั่น ดังทั่ววัดซุมื้อนี้ เริ่มอ่อนแล้วเด้ อาจารย์บ่อยากดักมานี่ เก่าบ่อยาก ว่าเจ้าเฮ็ดตีคือได้นะปู่ บอกคือเก่าเลยเป็นหยังวะมันบ่ได้ มันเมื่อย โอ้ยจะเป็นตีเห็นหรือเป็นจังไดจัง บ่ตีเลยมันมันเสียงบ่ออก เออแต่ว่าตาโกนเลยจังว่าเช้าให้ลูกชายไปหาซื้อ ยังบำรุงไม้ปูนี่นะว่า อืมร่างกายมันดีขึ้นเอาฉันเขาบ่ได้ แต่ว่าบ่มีแนวฉันเลยของฉันจะเป็นหลายไม่ออกใส่บาตรไปให้เหลือเอา เนี่ยได้จะแสบเอาก้อนโมโหลดว่า บ่อยาก อืมเฒ่ามา เป็นสุขนั่นดิ เนี่ยเป็นพวกที่เป็นนูเป็นสิเป็นกันละเห็นคนเฒ่าเฮียงกันนั่งโกโซ่อยู่กันย่างไปย่างมา ไม่ไปใส่เลยเป็นเทศเฒ่าเฮียงกันพวกกับเมียเนาะ ให้กับไปบ่ได้หน้ากับไปบ่ได้ย่างเกี่ยวย่างเวียนอยู่แถวเฮือนแล้วมันก็นอน อยู่สันคือกันนะในเมืองส่งเฒ่ามากครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตะอกแห่งว่า แต่คือปูก็ได้อย่างหนึ่งอยู่เราก็ได้ฝึกหัดได้บำเพ็ญภาวนามารู้จักวิธีทำจิตทำใจแน่ดอก มันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ทำใจแล้วปูว่า ภาวนาโซตาย ภาวนา เตรียมตัวตายนะ เดี๋ยวนี้คุยกันบ่มีเรื่องหยังมีตาย ตายแล้วบ่ยังดอกกันว่าไปไสก็มีแต่ตายแล้วบ่ยังดอก สิตายเมื่อไหร่ล่ะว่าตายได้เร็วนี่ละคนว่า ได้อ่านมรณะกรรมฐานดีขนาดใดผู้เฒ่าป่วยเนี่ยว่า บอกเรื่องหยังก็บ่บอกแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยไปรอบโลกโลกาแล้วคันคุยกันนี่ อดีตจะมันหลายผู้เฒ่า เคยผ่านนั่นผ่านนี่มาประวัติผู้นั้นผู้นี้บ้านนั่นบ้านนี่มาอยู่หันอยู่นี่บอกให้ฟังบ่จบง่ายแล้ว มีกำลังดี ออกฮอดพุ่นแล้วเมืองนอกเมืองนาพุ่นนะผู้เคยไปเมืองนอกก็ได้ สมมุติมันจอนเข้ามาว่านี่ มาอยู่แต่กับเจ้าของจักมื้อใดสิตายเว้าแต่เรื่องตาย เออ บ่มีหม่องม่วนเลยว่าซั่นบัดนี้ เว้าใส่เจ้าของน้ำสิตายมันตายเว้า ย่านก็ตาย บ่อยู่แล้ว ของย่านแต่ว่ามันหนีบ่ได้ก็ตัวนี้แล้ว ตัวเจ็บตัวป่วยตัวตายนี่เนาะ ผู้เจ้าเพิ่นสอนแต่แม่นมันแม่นแต่ว่าเฮามันบ่อยากเชื่อง่ายปานใด อืมบ่อยากเชื่อแต่ว่าคันเป็นมาแล้วบัดนี้มันจังสิค่อยยอมนะ ถ้าผู้เพิ่นได้ฝึกได้หัดได้ยินได้ฟังไว้ แต่ว่าเฮาก็ดีอย่างหนึ่งได้มีออกพวกเฮาผู้ใดเริ่มป่วยเริ่มโซ่บ่ตายเร็วนี่ดีอย่างหนึ่งเด้ คันพวกตายปุ๊บปั๊บนี่คันบ่ได้ทำบุญทำกุศลไว้หรือว่าบ่ได้เตรียมใจไว้นี่ก็เสียท่าอย่างหนึ่งอยู่คือมัน เกิดตายไปมีบุญมีกุศลก็บ่ได้อาศัย พวกตายปุ๊บปั๊บนี่ว่าก็คือสำบายแห่งบ่แม่นเด้ แต่ว่าผู้ใดเจ็บป่วย ออดๆแอดๆแน่สิตายก็บ่ตายสิยั่งก็บ่ยั่งนะ อ่าดีเที่ยวดีเที่ยวหายอยู่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งอยู่ มันสิได้ตื่นตัวว่าลางคนว่าสิได้ตื่นตัวสิได้ขวนขวาย หาเสียงหาสิ่งอาศัยนะ สิ่งอาศัยภายนอกเขาก็พอมีนั่นล่ะนะเกิดมาดลมีไร่มีนามีทรัพย์สมบัติมีเฮือนมีศาลมีลูกมีหลาน สิ่งนั้นเป็นเครื่องอาศัย แต่ว่ายามมันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ดีบัดบ่มีไผได้บัด ที่ซอยเขาได้ก็ว่าเขาต้องสร้าง สิ่งอาศัยของเจ้าของคือความ ความสำบายใจหรือความดีนั่นล่ะ ยกตัวอย่างเช่นว่าคือพระยินทะเราว่าเราไปนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ ลูกก็มีเมียก็มีหยังก็มีอยู่ บัดสุดท้ายนอนอยู่ผู้เดียวได้ ก็จะไปเฝ้าอยู่ตลอด นอนเบิ่งเจ้าของอยู่ผู้เดียวติบัด นี่ไผก็จะเป็นคือกันบัดสุดท้าย ป่วยดนๆไผสิไผสิมีเวลาไปเฝ้าอยู่ตลอดเฝ้าเขาก็อยู่นอกห้องพี่ ตั้งเถื่อตั้งแต่นั่งอยู่ในเขาก็อยู่แต่พ่อเขาเฮาอยู่แต่พ่อเฮา คิดแล้วก็เหลือแต่เจ้าของนั่นแหละแต่ว่าคันผู้ใดได้ทำดีไว้ พอสมควรนะในสมัยที่ยังปกติทำดีกับบุคคลต่างๆโดยการ สงเคราะห์คนอื่นโดยการช่วยเหลือคนอื่นโดยการเฮ็ดดีได้หลายอย่างนั่นล่ะตัวนี้มันสิเป็น ที่เพิ่งของใจเวลาเฮาเฒ่าไป เวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยแฮงสิ ได้เพิ่งหลายมันคิดเห็นมันใจดีนะเป็นหยังเพราะว่า คันเพิ่นว่าการเฮ็ดดีเนี่ยได้ไปสวรรค์เฮาก็ได้เฮ็ดไปแล้ว เอ่อการเฮ็ดดีเนี่ยได้ไปนิพพานได้ไปสุคติเฮาก็ได้เฮ็ดไปเบิดแล้วบ่เสียใจนะพวกนี้ คิดเห็นน่ะอุ่นใจนะมันตายไปสวรรค์มีก็คือสิได้ไปนรกมีก็สิบ่ได้ไป บ่ตายก็ดีใจคิดถึงดีใจเด้ จังว่าการป่วยนี่ก็ การรู้จักกับประโยชน์ก็ได้ประโยชน์คือกันอย่าป่วยอยู่ซื่อ การป่วยเป็นการมาเตือนนะบอกยังไงเป็นสัญญาณเตือน ผู้บ่ป่วยคือกันเห็นคนป่วยกันบ่คิดนี่ก็ถือว่าประมาท ถือว่าถือว่ายังประมาทอยู่เมื่อเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ซ้ำว่าเขาเตือนเฮานำ ผู้ป่วยนี่เตือนโดยตรงกันล่ะ เตือนว่าเฮานี่ จักสิเศร้าหรือบ่เศร้านะ คันเศร้าก็ดีไปแต่ว่าบ่สิเศร้าเลยเด้ จักมื้อใดมันสิเป็นอีกคันคือได้แนวนี้มันสิตื่นนะคนมันสิบ่ประมาทในการเป็นอยู่ สิบ่หลงระเริงจนเกินไปในการเป็นอยู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่ดอกนะทำมาหากินก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ตามสมควร นะแต่ว่าสิ่งที่บ่ถิ่มก็คือ สิ่งที่เพิ่นว่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลายบุญโดยการให้ทานหรือว่าเสียสละให้แก่ผู้ที่ควรให้บุญโดยการรักษากายวาจาของเฮา บ่เอากายของเฮาบ่เอาคำเว้าของเฮาไปทำลายเบียดเบียนคนอื่นนะรักษาตัวนี้ไว้นำเพราะว่าคันเฮาไปทำลายไปเบียดเบียนคนอื่นแล้ว ผลมันก็คือเฮาสิเดือดร้อนใจมีความปฏิสารร้อนใจจากการกระทำจากคำเว้าของเฮามันสิให้เฮานี่เศร้าหมอง เพิ่นก็เลยให้เฮาได้รักษาแน่นะบ่เว้าตามความคิด บ่กระทำตามความคิดทุกอย่างให้รู้จักหักห้ามกิริยาอาการทางกาย ให้รู้จักหักห้ามกิริยาอาการทางวาจา หรือว่าผิดพลาดไปแล้วรู้จักแก้ไขรู้จักยอมนะคันเฮายอมได้แก้ไขได้มันสิสำบายใจบ่เป็นกรรมเป็นเวรติดไปในใจเฮา ใจเฮาสิปลอดโปร่งเห็นบ่สิ่งใดที่เฮาเว้าพลาดเฮ็ดพลาดเฮารู้จักยอมคนอื่นนะยอมข้อยผิดแต่ละ ข้อยยอมมาละมันสิโล่งใจเด้ถ้าไผถือไว้บ่ยอมนี่มันสิฝังอยู่ในใจ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยยามใกล้ตายใจมันสิไปพะวงถึงอารมณ์ตัวนั้นสิเศร้าหมอง มันก็เลยให้เฮารักษานะพอสมควรรักษากายวาจาเฮา เรียกว่าเป็นศีลนั่นละภาษาเพิ่นว่าแต่ว่าเฮาเว้าง่ายๆคือรักษากายวาจาเฮาให้บ่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่น ถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่นก็ซ้ำว่าเบียดเบียนเจ้าของล่ะว่าสุดท้ายคือมันตีกลับมานะโทษมัน เฮาเฮ็ดดีคนอื่นคนอื่นก็สิเฮ็ดดีกับเฮาตอบเฮาเฮ็ดผิดกับคนอื่นคนอื่นก็เฮ็ดผิดกับเฮาตอบ เฮาให้ทุกข์แก่คนอื่นทุกข์นั้นก็กลับมาหาเฮาคือเก่าเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเฮาระวังตัวนี้นำตัวนี้มีผลในปัจจุบันเด้ เฮ็ดดีก็มีผลเป็นสุขเฮ็ดชั่ว เฮ็ดโทษก็มีผลเป็นทุกข์ในปัจจุบัน นี่เพิ่นว่ารู้จักรักษาเจ้าของ อันต่อมาก็รู้จักพิจารณาแก้ไขแหละ รู้จักพิจารณาถึงชีวิตของเฮาฮะเฮาเกิดมา แม่นแท้เฮาอายุหลายขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยต้องรีบเร่งพิจารณาแล้วเฮาสิเฮ็ดจังใด ตั้งแต่เฮาเกิดมาเฮาได้อีหยังแน่นะสิ่งที่เฮาได้อีหลีอีหลอนะ บ่ว่าสิเป็นหยังก็ตามคิดเบิ่งนะหัดคิดคนเฒ่ามาแก่มาต้องคิด บ่ว่าอยู่ซื่อเด้โอ้ยคิดไปแต่แนวอื่นคิดถึงเจ้าของนำว่าเฮาเกิดมาเฮาได้หยังอีหยังเป็นสาระ เป็นแก่นสารของชีวิตอีดีอีหยังเป็นความสุขของชีวิตอีดีอีหยังเป็นสิ่งที่เฮาที่ เฮ็ดเฮานี่ได้อาศัยอีดีนะ เฮาต้องคิดหัดคิดเบิ่งคิดไปคิดมาคนคิดแล้วมันสิรู้จักดอก รู้จักว่าสิ่งที่เฮามีเฮาเป็นสิ่งที่เฮาได้สิ่งต่างๆมันเป็นจังใดเฮาควรปฏิบัติต่อมันจังใด สิเป็นคนบ่หลงนะบอกบ่ออกคันบ่ได้รู้จักคิดแม้แต่เฮาได้ยินได้ฟังธรรมะแน่ แฮ่งสิมีแง่คิดหลายแง่ ปกติเฮาเกิดมาเฮาสิมีความสำคัญนะคนทั่วไปมีความสำคัญว่าสิ่งต่างๆเป็นของเฮา สิ่งต่างๆที่เกิดที่มีขึ้นนี่ว่าเป็นของเฮานะนี่คือความสำคัญผิดพระพุทธเจ้าว่า คือความสำคัญผิด สิ่งใดที่เฮาไปสำคัญว่าเป็นของเฮาแล้วบาดนี้เกิดเปลี่ยนแปลงไปสิ่งนั้นล่ะสิพาเฮาทุกข์ สิเป็นหยังก็ตามวัตถุสิ่งของหรือว่าแม้แต่รูปร่าง กายของเฮาเองก็ตามเฮาไปสำคัญมันหมายว่าเป็นเฮาเป็นของเฮาบัดเมื่อมันบ่อยู่ในอำนาจของเฮา มันเกิดความเปลี่ยนแปลงไปเฮาสิทุกข์นำสิ่งที่เฮาไปสำคัญนั่น เพราะนั้นคันเฮารู้จักปีหน้าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามัน บ่แม่นของเฮามันเป็นเครื่องอาศัยชั่วคราวซื่อๆเพิ่นบอกแนวนี้นะ แต่ว่าเฮาบ่อยากยอมรับเฮาบ่ยอมรับแล้วก็บ่อยากพิจารณา คันเฮาบ่ยอมรับเฮาบ่พิจารณามันก็ สิเป็นโทษกับเฮาทีหลังคือเหมือนเปลี่ยนแปลงไปเฮาสิทุกข์บาด แต่ว่าคันเฮาบ่ยอมรับแต่เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งนะน้อมเข้าน้อมออกคิดกลับไปกลับมาแม่นบ่เพิ่นบอกแนวนั้น บ่แม่นเฮาจังได้คิดถามเจ้าของสอนเจ้าของนะเพิ่นว่า แฮ่งเฒ่าแฮ่งต้องสอนได้สอนเจ้าของได้หลายเพื่อสิหาคำตอบ ถ้าผู้ใดหาคำตอบได้ก่อนตายหรือว่าก่อนเจ็บไข้ได้ป่วยผู้นั้นสิสำบายเป็นหยังเพราะว่ามันสิบ่หลงในสิ่งต่างๆนะจิตใจเฮาสิเบาบัด มีหยังก็มีอยู่มีลูกก็มีอยู่มีเมียก็มีอยู่มีทรัพย์สมบัติมีรถมีเรือก็มีอยู่ คือหมู่คือพวกเขานี่ล่ะแต่ว่าใจเฮามันสิรู้จักว่าง รู้จักว่างสิ่งเหล่านั้นเพราะว่ารู้จักตามความเป็นจริงแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องอาศัยซื่อๆ เมื่อถึงเวลาเฮาก็ต้องจากสิ่งเหล่านั้นไปเบิดแต่ว่าการจากเฮาสิบ่มีความผูกพัน ในสิ่งเหล่านั้นทั้งใจนะเมื่อถึงเวลาจำเป็น ที่เราต้องจากสิ่งเหล่านั้นไปเฮาสิทำใจให้ว่างๆบ่ให้ไม่เกี่ยวเกาะกับอิหยังให้สงบมันซะ อันจิตใจเฮาสงบในระยะนั้นในเวลาเฮาในระยะที่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าในเวลาที่เฮาสิใจขาดเพิ่นว่า ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญได้เป็นจุดที่จะไปไปดีหรือไปชั่วนะ อันผู้ใดใจขาดด้วยอารมณ์ที่เศร้าหมองด้วยจิตใจที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆหลายในสิบ่ได้ไปสู่สุคติ แต่ว่าคันผู้ใดเบิดลมหายใจในขณะที่จิตใจปล่อยว่างสิ่งต่างๆรอบตัวได้ เฮ็ดให้ใจเป็นกลางนิ่งสงบอยู่นั้นสามารถเลือกไปได้บัด เฮาสิไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ชั้นใดก็ได้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า นี่คือผลดีของมันในการที่เฮาพิจารณานะ ในการเฮาเกิดมา ตัวนี้บ่ได้หูนำเฮาดอกเฮาคิดอยู่ภายในมันสิอยู่นำผัวกับ ผัวก็บ่ฮู้มันสิอยู่นำเมียเมียก็บ่ฮู้นำเฮา เฮาอยู่นำกันนอนนำกันนั่งนำกันอยู่นี่ เฮาคิดอยู่ภายในใจเฮานะแต่ว่าจะไปบอกได้บางอย่างบอกไปสิเข้าใจผิดกันเดี๋ยวสิสั่งกันนะ เห็นว่ามีเมียคิดไว้จักมื้อใดน้อสิได้ปากันว่าซั่นนะ ปาทั้งเป็นก็มีได้ปาทั้งจากทั้งตายก็มีคิดไปเลิกๆนะนี่เป็นเป็นคำสอนพระเจ้าเด้ บ่มันสาบบ่มันแซงบ่มันหยองมันหยันกันเด้แต่ว่าจะไปเว้าไปเด้ เขาสิว่าเฮาไปมีเมียหน่อยผัวหน่อยนะให้คิดในใจจักมื้อใดน้อแต่บ่จะคิดได้ไม่ออก พออาตมาก็ สังเกตเบิ่งนะผู้ใดก็บ่อยากคิดแต่ว่าคิดแต่มันดีอาตมาก็บ่อยากคิดคือกันนังเถื่อผู้เจ้าเพิ่นสอนนะให้คิดแนวนี้ว่าแต่ว่าไปคิดแล้วมันสำบายคือเพิ่นว่าเด้ สิ่งใดเฮาฮักเฮาหวงเฮาว่าของเฮาเฮาคิดว่าจักมื้อหนึ่งเฮาต้องจากมันมันต้องจากเฮาพยายามบังคับมันคิดนะ คิดไปจนมันเป็นนิสัยเพิ่นว่าเด้ จนเป็นอารมณ์ที่เฮาคุ้นเคยนะมันสิคอยคลายออกคลายออกความรู้สึกเฮานะ มันมีอยู่เป็นอยู่ก็ตาม ในสิ่งต่างๆนะเฮาใส่เฮาซอยเฮาอาศัยอยู่ก็ตามแต่ใจมันสิแยก แยกออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นว่ามันสิอยู่ของมันต่างหาก สงบตัวนี้เป็นคนที่บ่บ่กระวนกระวายนะมีหยังก็มีอยู่แต่ว่าบ่บ่กระวนกระวายแม่น เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่กระวนกระวายนำอีหยังบ่ห่วงหยังหยังนะห่วงแต่เจ้าของ ห่วงแต่ใจเจ้าของสิไปห่วงนั่นห่วงนี่นะ นี่คือเขาว่าหุ่นจักคิดหุ่นจักพิจารณาเอาไว้ เออว่าหกสิบปีน่ะดีใจโอ้ยสิได้เงินเดือนนะเฮาว่าซั่นโอ้ยมันมันบ่แม่นหยังไดนั่นเขาเขาเตือนเฮาตัว หกสิบปีปลดเกษียณแล้วล่ะเขาว่าบ่เกษียณแล้วเป็นวัยที่ต้องรีบเร่งคิด ในระยะสามสิบ สี่สิบปีนั่นเถอะมันก็มั่วแฮงได้ครับมันนักมวยก็มันกำลังตะลุ่มบอลกันนะบ่รู้จักคิดดอกมีแต่ความอยากท่วมหัวอยู่ มีแต่ความอยากท่วมใจอยู่มีแต่สิเอานะมีออกบ่ออกก็ได้อาตมาก็รู้จักอยู่ดอกลางคนก็ได้ ย่านแต่บ่ห่างบ่มีย่านแต่บ่ดีบ่ได้ ย่านแต่บ่รวยนำเขา เออลางคนอดบ่ได้ใหม่เขาออกวันที่เท่าไหร่ปีใหม่เลข เอาวันที่สามสิบสมพ่อไม่ออกเนี่ยเราหลงมือบ่อาตมาวะ ก็สิอดบ่ได้นะเราก็ได้ใส่บาตรมาดนน่ะล่ะบ่เห็นเราบอกจักเถื่อวะคือเรานั่งอยู่นี่บ่จัก อาจารย์นั่นว่าอาจารย์นั่นว่าปีใหม่น่ะได้ว่าโปรดภายได้เด้อว่าจะมันทุกข์เป็นยากก่อนว่า โอ้ ไม่ออกเลยโปรดแนวไหนน้อวะก็โปรดอยู่เสมอ อาตมาก็เข้าใจดอกแต่ว่าบ่อยากเว้านะโอ้ก็สิอยากด้วยแห้งนะเราก็ได้ จนอดบ่ได้จนบอกมาอาตมาก็ขึ้นได้เว้ย แต่ว่ามันออกไปแล้วโอ้จักมันออกวันที่สามสิบติละเราจากไหนตัวนั้นละ แต่ว่าโอ้ย อายุซ้ำนี่มันก็ร่างอยากเด้ คนส่วนมากนะบ่บ่อยากสนใจธรรมะธรรมโมดอกลางคนว่า มันอยากได้อยากมีอยากเป็นนะพยายามหา ก็ยังดีอยู่เขาก็ยังหูจักแบ่งจักปั่นอยู่นี่คือส่วนดีของพวกนี้นะ แต่ว่าคันเลยหันไปแล้วบาดนี้ลางคนหาก็ได้เด้เริ่มมีเริ่มยังไงล่ะคันสิมีว่า สามสิบ สี่สิบปีห้าสิบปีนี่คันสิมีก็มีแล้วดวงช่วงนี้ แต่คันเลยห้าสิบปีไปแล้วบาดนี้ยากๆแน่อยู่เด้สังเกตเบิ่งกันเมื่อแล้วก็ส่งโตหรือว่า ลดลงกว่าเก่าอีก สิมีไปกว่าเก่าก็หายากก็ได้ซ่อมๆเบิ่งว่า เป็นอย่างมันภาระมันหลายได้ว่าหลายใส่ได้จ่ายมันก็หลายขึ้นลูกก็มีหยังก็มีเงินใส่หลายได้หลายก็บ่ยั่งแล้ว อันผู้ใดตั้งตัวว่าไหนในระยะเนี่ยอาตมาสังเกตเบิ่งคือจังบ่ค่อยเจริญแฮงปานใดดอก มันได้หกสิบปีแล้วบาดนี้โอ้ยอย่าไปดูแฮงเดิมไม่ออกกันปานนั้นแล้ว ให้ฮู้จักเจ้าของว่าเบิดแล้วคันแม่นบั้งไฟก็มันสิลงแล้วได้นั่น มันเบิดมือแล้วนะเบิดขี้เกียจแล้วมันขึ้นสุดเติบแล้วได้มันสิหาทางอวยแล้ว แต่ว่าตอนอวยลงนี่เฮาสิจังไดจังสิมีลีลาจังสิบ่ไปเป็นโทษเป็นภัยกับคนอื่นนะคันแม่นบั้งไฟก็ได้สิบ่ไปตกใส่เฮือนเขาไปตกใส่หัวเขา ต้องรู้จักอวยหาลีลาได้ ลีลาคือจังไดคือให้มองหา ว่าวันปลายของชีวิตเฮาเนี่ยเฮาสิเป็นจังได เฮ็ดจังไดเฮาจังสิมีที่เพิ่งของของใจ อ่าคันว่ามีลูกก็มีละมีเมียมีผัวก็มีแล้วล่ะเลี้ยงเขาใหญ่เขาก็ไปเพราะเขาเหรอ ไปเบิดเหรอนะ บัดสิไปห่วงหยังอีกบัดสิห่วงหลานก็บ่จบแล้ว ห่วงเจ้าของแล้วไม่ออกบัดนี้ผู้ใดก็ได้ว่าตัวนี้คือตัวสำคัญไดแต่เว้าไปนี่คนบ่ฮู้ซ่าดอก เออบ่อยากฮู้ซ่าดอกก็เว้าพระเพิ่นให้เว้านะผู้ฮู้ซ่าก็มีอยู่ ก็ไฟหาจังได๋ไฟหาทาง ไปสวรรค์ ไปนิพพานเท่านั้นแล้วให้สร้างทางไปสวรรค์นิพพาน คือไฟทั้งบุญน่ะนะให้หลายกว่าเก่าทั้งบุญก็บ่ว่ามีแต่ไปบริจาคนั่นบริจาคนี่ได้ บ่ว่าถ้าแต่พยาบาลประกาศขอแผ่นั่นแผ่จังซี่มันเป็นบุญได้ก็บุญมันได้หลายอย่างในบุญนี่มีหลายอย่างเด้ บุญจากการให้ทานก็อันนึงบุญจากการไปรักษา เจ้าของหัดรักษาเจ้าของบ่ให้ทำผิด หัดแก้ไขเจ้าของหัดไปอยู่ในที่สงบระงับหัดไปเขาวัดเขาว่า ไปประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ทำวัด ปฏิบัติตาม ศีลตามธรรมนะตัวนี้เป็นการฝึกใจเป็นการไปอบรมบ่มใจเฮาให้รู้จักทางปล่อยทางว่างนะไม่ออก ซุ่มอายุได้หลายขึ้นมาเนี่ยแต่หลายแห้งก็ไปบ่ได้เด้ คันใดขาเป๋ขาเข้ขาสี่ขาหาไปบ่ได้ดอกอยู่แต่เฮือนต้องไปตั้งแต่มันบ่เป็นแห้งไปแล้วเว้ย คันห้าสิบปีเนี่ยฝ้าวอวยเด้อ ห้าสิบปีห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดปีหาทางอวยเด้ เป็นหยังมันก็สิได้ปล่อยได้ว่างได้ปันต่อไป จะจะสุไปดูน้ำเบียกน้ำงานแห้ง แต่ว่าใจเขามันเอาแต่ได้ไม่ออกปวกมันบ่มันบ่ขี้ขานได้เฒ่าก็ได้ ร่างกายเฒ่าอยู่แต่ว่าใจยังดูคือเก่าตัวนี้ตัวมันบ่สมดุลกันมันพากายไปเฮ็ดเป็นดอกเมื่อยเอาพะโล เห็นผู้เฒ่าลางคนเจ็บปวดตนปวดโตมาใส่บาตรก็บ่แม่น บืนมาได้จังคนถ้ามันเกียงมันดังอิดแอดอิดแอดอิดแอดแล้วมันมันขัดมันของนะ อย่างมากว่านั่งคอยนั่งลงนั่งลงลุกบ่ขึ้นก็มีลางคน เออนั่งลงใส่บาตรว่านั่งลง ลุกบ่ขึ้นให้เขาโซ่มขึ้นก็มี มันขัดนะมันเฒ่าใส่มันหลายว่ะ ลางคนก็จมน้ำหอมเจ็บเปิดอารมณ์นะนี่คือมันมันเตือนเฮาแล้วนะ คันใจเฮาบ่ได้ฝึกบ่ได้หัดบ่ได้คัดมานี่มันบ่เซาอยากได้ไม่ออก เฒ่าก็ซ่างร่างกาย สิเก็บสิปวดก็ซ้ำก็ยังบังคับให้ไปเฮ็ดอยู่เด้เอาจนไปบ่ได้พุ่นแล้ว จนค้านอยู่ก็ยังจะเฮ็ดอยู่เด้ ใจนะว่าบัดนี้แนวว่าเฮาสิทุกข์บัดนี้ เป็นจังว่าให้เฮาหัดให้เฮาฝึกไปอดไปทนนะไปอบรมบ่มนิสัยของเฮานำ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่านี่เพิ่นบอกถึกๆเด้แต่ว่าเฮาบ่มักนะมันบ่ม่วน มันมันทุกข์มันยากว่าซั่น แม่นบ่ไปก็ทุกข์ก็ยากคือเก่าน่ะแต่ว่าทุกข์ยากตัวนั้นบ่เซาได้แฮงทุกข์หนักกว่าเก่าอีกเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาได้ไปฝึกไปหัดนะไปอยู่ในที่สงบมันสิได้สำรวจตรวจเบิ่งตัวเองนำได้เห็นเจ้าของมันนั่งหนหวยได้ได้ ไปอยู่ในวัดในวาแต่ก็หนหวยเออหนหวยมันเห็นเจ้าของมันหนหวยตัวที่แรก หลวงฟุ้งซ่านรำคาญบ่ม่วนนะ บ่เป็นตาได้บุญเนาะพ่อโลนะไปอยู่วัดก็ได้ มันเห็นเจ้าของแต่ว่าเราอยู่ไปจักระยะฝึกไปจักระยะหนึ่งมันสิเห็นบาดนี้ เห็นความคิดเจ้าของเห็นเจ้าของเห็นหม่องผิดหม่องถูกนะเห็นหม่องปล่อยหม่องว่างเด้ ให้เป็นเฮาไปก็เป็นคือกันอยู่บ้านแต่ว่าพุ่นแล้ว ตอนเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้พุ่นละบาดนี้ ไปไสบ่ได้อยู่แต่เรือนแต่ว่าคันเฮาบ่มีพื้นฐานบ่ได้อบรมไว้มันสิบ่มีข้อปฏิบัติหรือว่าบ่มีแนวทางในการคิดในการพิจารณานะเพราะนั้นเพิ่นจังว่าให้ไปศึกษาไว้ ตั้งแต่สมัยยังแข็งแรงพอสมควรพุ่นละเพื่อมันเฒ่านะ เพื่อมันเฒ่าเฮาไปบ่ได้อยู่บ้านเฮาก็รู้จักคิดบาดนี้ รู้จักพิจารณาอยู่บ้านเอาธรรมะมาใส่อยู่บ้านพี่ มาคิดอยู่บ้านนั่งกับพิจารณานอนกับพิจารณาอยู่เรือนเฮาก็ได้บาด หรือว่าผู้ใดไปบ่ได้เด้ก็หัดฟังเทศน์ฟังธรรมคือพวกไม่ออกเข้านี่ก็ดีดอกส่วนมาก หัดฟังพยายามสนใจฟังนะ สนใจฟังไว้ฟังไว้ก่อนหูสิหนวกก่อนว่านี่เป็น เป็นการเตรียมตัวนะ เตรียมตัวก่อนที่ร่างกายมันสิเบิดสภาพ